ความจนหมายความว่ามีทรัพย์สินน้อยแต่บได้หมายความว่าสิมีความถุกตลอดไปได้ครับความรวยหมายความว่ามีทรัพย์สินหลายแต่บได้หมายความว่าสิมีความสุขเสมอไปความพอเพียงหมายความว่ามีซ้ำที่จําเป็นก็บ่ได้หมายความว่าทุกหรือสุขเขาว่ากันว่าคุณนางกินน้ำจากขันทองคำเทียบกับชาวนากินน้ำจากกะลาบักเผาถ้าว่าพอใจในสิ่งที่มีก็มีความสุขไดคือกันเด้ ถ้าเป็นจังสั้นก็ใส่เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความสุขอยู่กับโมที่ดีครอบครัวและคนที่หากเขาใส่ชีวิตให้มีคุณค่าให้คุ้มค่ามองใดมีความสุขให้พาเจ้าของไปอยู่มองนั่นนี่แหละเขาจังเอิญว่าสุขตามต้นทุนสุขไผ่สุขมันสุขซ้ำที่ชีวิตเขาพอสิหาใดเหตุใดสุขแบบเขากับสุขแบบเขาสุดท้ายมันก็คือความสุขซ้ำกันสิรวยล้นฝ่าหรืออยู่เถียงหน้าห่าง ถ้ามีความสุขก็คือสุขนี่แหละความจริงชีวิตเฮาแท้จริงแล้วคนที่มีความสุขกับคนที่มีความทุกตัางกันน้อยเดียวครับคนนึงแหนมหาสิ่งที่ขาดอีกคนมีความสุขกับสิ่งที่มีคนหนึ่งมีแต่เสียใจกับคนที่จากไปอีกคนขอบใจให้กับคนที่ยังอยู่ข,ข,ข้างๆคนหนึ่งหาแต่วิธีลืมอีกคนทําความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น คนหนึ่งไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอีกคนเข้าใจว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปคนหนึงคิดแต่ว่าเจ้าของบ่มีคาอีกคนหู้คุณคาในตัวเจ้าของคนหนึ่งบ่บ่คิดกับคนที่หักอีกคนคิดก่อนเบาคนหนึ่งแหนมหาแต่ความหักอีกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วบ่มีคนหักกับบ่ได้ทุกคนหนึ่งคิดแต่ครอบครองอีกคนเข้าใจว่าการบ่ครอบครองกัสิบบ่สูญเสียคนหนึ่งหนีไปสุดขอบฟ้าเพื่อดับทุกข์ อีกคนเลี้ยนลูว่าทุกอยู่ที่ใจคนนึงเก็บสุเรืองม้าคิดอีกคนอภัยทุกเรื่องก่อนนอนที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกทุกจ้างนั่นเป็นทุกดังนั้นทําทุกวินาทีให้มีค่าที่สุดบอเมนเพื่อคนอื่นแต่เพื่อเฮาซีได้บ่ต้องมนึกเสียใจในภายหลังสุขที่สุดของคนเฮามันต้องซ้ำใดว่ารวยล้นฟ้าอยู่บ้านหรูหรา กินของแพงๆหรือต้องเป็นแนวใดแต่สําหรับคนบางคนแค่ได้อยู่กับสิ่งที่เจ้าของพอสิหาได้พอสิเหตุได้แค่นี่ก็สุขแล้วสุขตามต้นทุนสุขตามวิธีแตกต่างกับบางคนที่แลนหาความสุขที่บ่เคยพออยากให้มันหลายกวัวเก่าทั้งที่ความสุขมันบ่มีหน่วยวัดแต่เฮานับปริมาณจากความหูสึกถามเจ้าของดีๆว่าที่เหตุอยู่ตอนนี้มีความสุขไปที่หูสึกอยู่ตอนนี้มันมีความสุขบ่ในเมื่อความสุขบ่สามารถวัดค่าปริมาณได้ ต้อให้สุกทึงตึกสูงกับสุขในเถียงหน้าห่างๆมันก็คงบริต่างกันเพราะถ้าใจเฮาสุกก็คือสุขแต่ถ้าใจเฮาทุกต้อให้รวยล้วนฟ้าก็ทุกยูดีสุขซ้ำนี่แหละชีวิตเฮา